สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูสุกัญญานะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมคณิตศาสตร์แสนสนุกมาฝากค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวน การนับ และการใช้เครื่องหมายเท่ากับเพื่อแสดงจำนวนว่าของทั้งสองกองนั้นเท่ากันนั่นเองค่ะ ใครพร้อมแล้วคุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นเกมทางคณิตศาสตร์ค่ะ ไปกันเลยเรามาเริ่มเล่นเกมจำนวนกันเลยค่ะเด็กๆ ไหนลองทายคุณครูมาสิว่าไม้บล็อกกลุ่มนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคุณครูว่ามีสี่ชิ้นนะ ลองดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาละค่ะ คุณครูจะแยกกองออกมาจับคู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้นเท่ากันเลยค่ะเด็กๆ แบบนี้ต้องใช้เครื่องหมาย เท่ากับ พูดตามคุณครูนะคะ สี่เท่ากับสี่ สี่เท่ากับสี่เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เริ่มที่ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ไหนบอกคุณครูสิคะ ว่าไม้บล็อกกลุ่มนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะขอทายว่าไม้บล็อกกลุ่มนี้มีหกชิ้นนะคะ มาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลองมาจับคู่ดูนะคะว่าหกจริงหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้นเท่ากันเลยค่ะเด็กๆ แบบนี้ใช้เครื่องหมายอะไรนะคะ เครื่องหมายเท่ากับค่ะ หกเท่ากับหก หกเท่ากับหกเก่งมากๆค่ะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ไหนลองทายซิไม้บล็อกกลุ่มนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ คุณครูคิดว่า มี เจ็ดชิ้นค่ะ ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จับคู่ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นเท่ากันเลยค่ะเด็กๆ เจ็ด เท่ากับเจ็ดอย่างนี้ต้องใช้เครื่องหมาย เท่ากับ เด็กๆพูดตามนะคะ เจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดเท่ากับเจ็ด เก่งมากค่ะ มาข้อต่อไปกันเลย เอ๊ะไม้บล็อกสีแดงกลุ่มนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้นนะ คิด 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 คุณครูว่ามีเก้าชิ้นค่ะ เด็กๆลองช่วยคุณครูนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาละค่ะมาเริ่มจับคู่กันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชิ้นจริงๆด้วยค่ะเด็กๆ เก้าเท่ากับเก้า ต้องใช้เครื่องหมาย เท่ากับ ใช่เลยค่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะ เก้าเท่ากับเก้า เก้าเท่ากับเก้าเก่งมากๆค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆไหนทายคุณครูมาสิ ไม้บล็อก กองนี้มีทั้งหมด กี่ชิ้นคะ มันน่าจะมี ห้าชิ้นนะ ลองนับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาเริ่มจับคู่กันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ห้าชิ้นเท่ากันเลยเด็กๆงั้นเราต้องใช้เครื่องหมาย เท่ากับ แบบนี้ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย พูดตามคุณครูนะ ห้าเท่ากับห้า ห้าเท่ากับห้า เยี่ยมไปเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆกับเกมการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องจำนวนที่เท่ากันคุณครูมีภาระงานค่ะหยิบสมุดแบบฝึกหัดพัฒนาเชาวน์ปัญญาเล่มสีเหลืองของเด็กๆขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปที่หน้า 31 คำสั่งคือให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพจำนวนที่เท่ากันนั่นเองใครทำเสร็จแล้วอย่าลืมโพสต์ลงมาที่ใต้โพสต์นี้นะคะให้คุณครูได้ชื่นชมบ้างแล้วครั้งหน้าคุณครูจะนำเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกค่ะขอให้เด็กๆสนุกและมีความสุขกับการทำงานนะคะไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย